สวัสดีครับน้องตองคร
ครับผัม
บ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็มาตามแนวทาง ตัวเลขของน้องตองครับงวดของวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดครับในงวดนี้ตองบอกว่า จะพักเลขวิ่งก่อน
ครับ
ครับก็คือว่า ส่วนมากเลขวิ่งของตองนะครับให้ ให้เลขวิ่งเนี่ยมันเข้าอยู่ครับท่านผู้ชมแต่เลขจับคู่จะผิดพลาดเนาะครับคราวนี้ตองเลยบอกว่างวดนี้จะพักก่อนแล้วก็ คือจะเปลี่ยนสูตร
ครับ
ก็คือจะทำตัวเลขได้สูตรมาแล้วใช่ไหมแต่จะให้ในงวดหน้าเนาะ
ครับ ครับผม
ครับครับก็คืองวดนี้ตองเขาก็จะมาเปรียบเทียบแล้วก็ลองทำเลขตัวเลขดูก่อนครับท่านผู้ชมแล้วก็งวดหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามเลขวิ่งของเซียนตองด้วยกันครับแต่ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความฝันเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าตองเขาฝันเหมือนกันครับแล้วก็มีตัวเลขที่ว่า ญาติพี่น้องของทางเซียนตองครับเขาไปทำพิธีเอาเลขเนาะครับแล้วก็ได้เลขมาฝาก เอฟ ซี เหมือนกันครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นเลข ความฝันแล้วก็ตัวเลขเพิ่มเติมเข้ามาคือตัวเลขที่ว่าไปทำพิธีเอาเลขมาให้เนาะ
ครับ
เลขที่ทำพิธีนี่เห็นตองบอกว่าเข้ามา
สามงวดติดแล้วครับ
สามงวดติดแล้วเนาะ
ครับผม
วันนี้ถ้าเข้าก็เป็นงวดที่สี่
ครับ
ครับเขาได้มาตัวเดียวเลยใช่ไหม
ตัวเดียวครับ
อ๋อครับครับ
ขุมเดียว ขุมเดียว
ครับเดี๋ยวแล้วแล้วไอ้เลขที่ว่าเขาทำพิธีนี้เขาทำพิธีแบบยังไงตอง
ไปขอเฮ็ดพิธีขอขอเขานะ
แล้วก็เฮ็ด
แต่
ส่งสิบ่
เพิ่นสิไปเฮ็ดจั่งใดผมบ่รู้ดอกแต่เพิ่นพากันไปเอาเพิ่นว่าไปเอาเลขมา พาพ่ออยู่บ้านไป
อ๋อก็ต้องสวดต้องเฮ็ดพิธีเอา
ครับอันนั้นก็บ่รู้เพิ่นเพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์นั่นล่ะ
ครับครับ
ครับผม
แล้วก็ที่สถานที่ตรงนั้นก็ต้องเป็น ที่ที่ว่า
มองมองลี้ลับนั่นแหละ
ครับครับแม่นเป็นตาย้านนำแหละเนาะ
ครับผม ครับ
ที่ว่าเฮี้ยนอีหลีเพิ่นสิให้แต่ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเนาะ
ครับ ครับ
เท่าที่อ่า อ่าคือผมเขยอีสานใต้เฮ็ดคลิปมานะครับ อ่าเวลาไปเอากับอาจารย์อาจารย์พาไปเอาในป่าจังซี่สถานที่ตรงนั้นก็สิเป็นผีที่แข็งครับ
ครับ
คือเพิ่นให้เลขแม่นแต่ก็ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน
ครับ
คือกัน ครับเฮาก็ต้องบนกับเพิ่นไว้ว่าหรือว่าสิเอาไก่เอาหมูหยังมาเซ่นจังซี่ถ้าเลขเข้าจังซี่เนาะ
ครับ ครับ
ครับครับแต่ในวันนี้ได้มาแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเว้าฝันก่อนเดี๋ยวค่อยบอกอ่า
ได้ได้ได้มาแล้วครับ
เอฟซีเพิ่นเนาะ
ครับผม ครับ
ครับครับอ่าฝันที่ตองสิเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนี่ตองฝันได้จักมื้อแล้วครับ
ฝันเมื่อคืนนี่นะครับ
เพิ่งฝันเนาะ
ครับ
ครับครับฝันว่าจังใดครับผม
ในความฝันนั่น ว่าได้ ย่างไปนั่นเห็นคนตาย
ครับ
เห็นคนตาย ห่อผ้าขาวอยู่
อืม
กลิ่นนี่เหม็นแฮงเลย
ครับ
คนก็หลายหลายอันยืนอ้อมเบิ่งศพอยู่หั่นล่ะ บ่มีไผอันกล้ายกศพนั่นใส่โลง
ครับ
เพราะว่ากลิ่นมันเหม็นแฮงนะ เขาโอ้ยบ่กล้าดอกเพิ่นว่า
อืม
ศพอีหยังก็สิเหม็นเน่าแท้ศพแนวมันตายหลายมื้อแล้วเนาะผู้เฒ่านะ
ครับ
บ่มีไผยกเพิ่นก็ ญาติพี่น้องเพิ่นก็ขอร้องให้ผมเนาะเนาะแนวผมเป็นผู้ชายวัยรุ่นเพิ่นว่า
ครับ
อัน บ่มีไผกล้ามาเฮ็ดศพอันนี้ให้ขอให้ไปเป็นสับเรือให้ได้บ่ <laughs> เจ้าของเอ้ยบ้าว่ามันเกิดมาผมก็บ่เคยเฮ็ดสิเฮ็ดจังไดเนาะสวดหยังก็บ่เป็นว่าซี่นะ <laughs> ในความฝันน่ะ
ครับ
บัดนี้ก็เหลือต้นเพิ่นน่ะ
ครับ
แนวศพมันก็เน่าอืดเปื่อยจังว่าเนาะแนวมันหลายมื้อแล้วก็เลยได้จำเป็นเป็นสับเรือจำเป็นไปยกศพให้เพิ่นยกใส่โลงนะ
อืม
วันนี้ก็ได้ไปแก้ผ้าขาวออกศพนั่นก็เหม็นอุ้ยเหม็นอีหลีศพนั่น
ครับ
จับศพแก้ผ้าขาวออกยกใส่โลงจับหม้อใดก็มีแต่เปื่อยจับหม้อใดก็มีแต่เปื่อยจับเปื่อยเห็นแต่กระดูกศพนั่นผู้เฒ่านั่นครับ
อืม
เลือดน้ำนองน่ะติดเต็มโตหมด
ครับ
จับยกใส่โลงยกใส่โลงให้เพิ่นแล้วก็ว่าแล้วแล้วเด้อว่าก็สิเฮ็ดหยังต่อล่ะบ่ได้เฮ็ดหยังดอกยกใส่โลงให้ซื่อๆล่ะเพิ่นว่าครับ
อืม ครับครับ
ก็ญาติพี่น้องเพิ่นก็มาเฮ็ดพิธีเพิ่นนั่นล่ะก็เลยตื่นครับ
ครับ โอ้ฝันแค่สั้นๆเนาะ
ครับ
ฝันว่าเจ้าของได้ไปเป็นสัปเหร่อ
ครับสับเรือจำเป็น
คือเดินไปเดินไปบ่รู้ว่าเป็นหม้องใด
ครับ
แต่ก็เห็นศพเนี่ยคือเหม็นเน่า
ครับ
คนเขามุงมุงเบิ่งอยู่
ครับ
เนาะแต่ทีนี้ศพนั้นห่อผ้าขาวไว้
ครับผม
ครับบ่มีผู้ใดกล้าไปจับเขาก็เลยมาขอร้องให้ตองเป็นสัปเหร่อให้
มันเหม็นเหม็นแห้ง ครับ
ครับตองก็เลยไปอุ้มอุ้มศพนั้นใส่โลงให้เพิ่น
ครับ
ครับแล้วก็เปิดผ้าเบิ่ง
เปิดเปิดผ้าขาวแล้วก็ยกยกใส่โลง
ครับ ครับไอ้นี่เวลาจับจับมองใดร่างไอ้บริเวณร่างกายของคนตายเนาะไอ้ศพนี่เป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะ
ครับ ผู้หญิงผู้หญิงผู้เฒ่าครับ
ผู้หญิงผู้เฒ่าเนาะครับ
ครับผม
พอจับไปนี่มันละลายไปเลย
มันละลายเปื่อยไปเลยเป็นเลือดเป็นน้ำหนองเต็มอยู่
เปื่อยเป็นน้ำน้ำหนองติดตะของ
ครับที่เจ้าของ
อ๋อครับ
สีสีเยี่ยงเลยตื่นมายัง <laughs> สีหักเลยยังวะ
ครับครับ
ไม่เคยฝันจังซี่เลย
อืม
ครับผม
แบบนี้แบบนี้ต้องสิตีตัวเลขเป็นตัวใดครับ
ก็ผู้เฒ่าก็เก้าเนาะ
ครับ
จับก็เจ็ด
ครับ
มันมีเลขเก้าเลขเจ็ดเลขศูนย์เด้อเลขสี่เด้อเพราะว่าโล่งก็สี่ใต้ก็ศูนย์นั่นบ่
ครับครับ
จับก็เจ็ดผู้เฒ่าก็เก้ามันมันสิอยู่ในราวๆสี่โต้นี่
อ๋อ
ก็ก็ก็สิตัดให้มาก
ครับครับ
ตัดให้มาก
ตอนตัดให้มากคือตัวนี้เนาะ
ครับ
ที่ให้อ้ายเขียนให้เนาะ
สี่ศูนย์สี่เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้านั่นแหละครับ
ครับ มีสี่ศูนย์ สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็ตัวเลขที่ว่าเพิ่มเติมเข้ามาคือ
หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่เป็นเลขที่
เพิ่นเพิ่นพากันไปเอา
ไปเฮ็ดพิธีมา
ครับเฮ็ดพิธีไปเอา
ครับในป่าเนาะ
ครับผม
ครับได้ตัวเลขมากขึ้นหนึ่งสี่ครับ
ครับ
เลขเขามาสามงวดแล้วครับ
สามงวดละ
ครับอันนี้ก็คือฝากเพิ่มเติมไว้ครับเพราะว่าเซียนตองเพิ่นให้เพิ่มเติมไว้ครับหนึ่งสี่ครับท่านผู้ชมครับหรือว่าสิเกี่ยวกับอายุของตองนำบ่ว่าน้ำหนองมันติดเต็มตะของ
ครับผม อายุผม ครับสามสี่สามห้าครับอายุผม
ตองคืออายุสามสิบสี่อย่างสามสิบห้าเนาะ
ครับผม
ครับครับเดี๋ยวค่อยลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งท้ายๆคลิปเนาะเพิ่ม
สามหาเต็มบ่หรือจะไง
สามสิบสี่อย่างสามสิบห้าบ่
เจอสามสอง
แม่นบ่
ครับเกิดสามสองเมื่อสามหามหรือสาม
ท่านท่านนับตามพศ
อันนี้ก็หกเจ็ด
จักปีแล้ว
สามหาบ่ บวกบวกหรือลบหรือ
เอ่อเอาพศเกิดตั้ง ลบด้วยพศปัจจุบันนี้ก็ได้ มันก็จะขึ้นมา
อืม
ต้องเกิดพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ครับ ลบบ่
ครับ
อ๋อลบ สองห้าหกเจ็ด สามห้า
ต้องถ้าเกิดถ้านับตามพศก็คืออายุสามสิบห้าปี
สามห้าครับสามห้าบ่เต็มดอกอย่าง
ครับ ครับ แล้วเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับ
สิบเจ็ดครับผม
วันที่สิบเจ็ดเดือน
เดือนพฤศจิ
เดือนพฤศจิก็แปลว่าอายุสามสิบสี่ย่างสามสิบห้าถูกแล้ว
ครับ ถูกแล้วถูกแล้ว
ครับ ก็มีประมาณนี้เนาะครับ
ครับ
แนวทางความฝันของเซียนต๋องครับท่านผู้ชมครับตัวเลขก็มี สี่ศูนย์ สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า ครับที่ต๋องตีตัวเลขให้เนาะครับแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาก็คือหนึ่งสี่ครับส่วนถ้า
ครับ
เอฟ ซี ถามถึงพศเกิดแล้วก็อายุของเซียนต๋องก็คือเซียนต๋องเกิดพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับอ่า เกิดวันที่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนครับอายุก็สามสิบสี่ย่างสามสิบห้าปีเนาะครับก็มีประมาณนี้ครับ
ครับ
ผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับแล้วก็ขอบคุณน้องต๋องมากๆที่มาให้แนวทาง
ครับ
ตัวเลขความฝันครับในงวดนี้เนาะครับแล้วก็มีเลขเพิ่มเติมจากการญาติพี่น้องไปทำพิธีเอาตัวเลขมาให้ ครับก็คือเลขหนึ่งสี่เนาะ
ครับ
ครับโอเคครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีเฮงรวยๆครับขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับ